ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง หมายเหตุเป็นราคาไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเพิ่มขึ้น สี่ บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานปรับลดลง สอง บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาคงที่ กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาลดลง กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม คะน้าต้นกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม คะน้ายอดกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาลดลง สี่ บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ เก้า บาท เทียบกับเมื่อวานราคาปรับลดลง สิบเอ็ด บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ผักกาดหอมกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานราคาปรับลดลง สอง บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาปรับขึ้น สอง บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเพิ่มขึ้น สิบ บาท ขึ้นช่ายฝรั่งกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ต้นหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ผักชีไทยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ผักชีลาวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาปรับขึ้น สามสิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ สี่สิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเพิ่มขึ้น สอง บาท รากผักชีกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ใบกะเพรากิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ใบโหระพากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ใบแมงลักกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานปรับขึ้น สิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ใบชะพลูกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม กระชายซอยกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม กระชายหัวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ข่าอ่อนกิโลกรัมละ หกสิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ข่าแก่กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ขิงแก่กิโลกรัมละ ห้าสิบเจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม ขิงอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานปรับขึ้น สิบ บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานปรับลดลง ห้า บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานราคาเท่าเดิมพริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานปรับขึ้นสิบบาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิมพริกยำขาวกิโลกรัมละหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำเขียวกิโลกรัมละหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิมพริกยำแดงกิโลกรัมละหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิมพริกหยวกกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานปรับขึ้นสิบบาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละแปดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานแดงกิโลกรัมละเก้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิมพริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานปรับขึ้นสิบบาท ถั่วพูกิโลกรัมละหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานปรับขึ้นสิบบาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานปรับลดลงสามสิบห้าบาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิมบวบงูกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม บวบหอมกิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิมบวบเหลี่ยมกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานปรับลดลงสองบาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละสามสิบสองบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิมชะอมกรัมละยี่สิบสามบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกแคกิโลกรัมละหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิมฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละแปดบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละเจ็ดบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระขี้นกกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานปรับขึ้นสิบบาท มะระจีนกิโลกรัมละยี่สิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานเพิ่มขึ้นสองบาทมะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเพิ่มขึ้นสิบบาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือม่วงกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือยาวกิโลกรัมละสามสิบสองบาทเทียบกับเมื่อวานเพิ่มขึ้นหกบาท มะเขือลายกิโลกรัมละสามสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานเพิ่มหกบาท มะเขือลิงกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละสามสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละยี่สิบสองบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเปราะกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเหลืองกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะละกอดิบกิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละสิบสองบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละยี่สิบสองบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงร้านกิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเบอร์เล็กกิโลกรัมละสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเบอร์กลางกิโลกรัมละสิบแปดบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานปรับลดลงสี่บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละสามสิบสองบาทเทียบกับเมื่อวานเพิ่มสิบเก้าบาท ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละสองร้อยห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานบ้านกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานป่ากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ยอดผักปลังกิโลกรัมละเจ็ดบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม สายบัวลอกกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเพิ่ม หก บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานเพิ่ม หนึ่ง บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แครอทไทยกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์เล็กลูกละ หนึ่งบาท สิบ สตางค์ เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์กลางลูกละ สอง บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สามบาท สิบ สตางค์ เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเพิ่ม ห้า บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ หกสิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม
จบการรายงานราคาผักจากตลาดสี่มุมเมือง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าชอบถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากอุดหนุนนะครับช่องด้วยการกดสั่งซื้อสินค้านะครับคำว่าเพิ่มเติมแล้วก็จะมีสินค้าให้เลือกนะครับหลายรายการนะครับอาจจะมาไม่ว่าจะเป็นสารปราบศัตรูพืชหรือว่าเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ กดสั่งซื้อนะครับจากแอป Shopee นะครับ มันก็จะลิงก์ไปยังแอป Shopee นะครับ ก็สามารถที่กดสั่งซื้อนะครับ เพื่อให้ช่องได้ค่านายหน้าหรือว่าค่ามิดคอมมิชชั่นนะครับผมนะครับ ก็ขอฝากไว้ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ